สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ เจเปิ้ลสายฮาวันนี้นะคะ จะมาเล่าสู่เล่านิทานสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะค่ะ อ่า นิทานก็เป็นดังนี้นะคะ พอดีนางขี้ข้านใหญ่นี้นะคะ นางขี้ข้านใหญ่ตอนนี้ก็ระหวยระหงอยู่นะคะ เพราะว่านางนี้ก็ เอ่อ บอกว่า เอ่อ รู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อกับคุณแม่มากเลยนะคะ แล้วความเป็นห่วงของ เอ่อ นางขี้ข้านใหญ่นี้ก็ได้ เอ่อ บอกว่า ไม่รู้อะไรนักหนา ทำไมพวกจิ้งหรีดทั้งหลายถึงต้องสร้างกระสอบกระแส ทำไมต้อง เอ่อ เอาครอบครัวของเราไปหาอยู่หากินด้วย อืม อ่า การพูดแบบนี้นางก็เปรียบเทียบนะคะ นางขี้ข้านใหญ่ก็เปรียบเทียบกับชีวิตของตัวเอง สงสัยเป็นเพราะตอนเด็กแน่เลย เพราะว่าพ่อชอบเอาไม้มะยมมาตีนะคะ เลยทำให้โตขึ้นมาคนถึงนิยมชมชอบ เอาครอบครัวของเราไปทำมาหากินนะคะ อ่า แล้วก็ได้ด่าถึงไอ้พวกที่แบบว่า เอ่อ ไม่มีความคิดไม่มีมันสมอง ไอ้พวกไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดออกมาจากชักโครกนะคะ เกิดออกมาจากชักโครก โอ เกิดออกมาจากรูส้วมนะคะ นางขี้ข้านใหญ่ก็ได้ต่อว่าและก็ดุด่าไปอย่างเรียบร้อย ไม่มีความคิดเลยว่า อืม คนเขามีพ่อมีแม่เขาก็รักพ่อรักแม่เขา อ่า จะมาแจ้งความจับพ่อกับแม่เขา แจ้งความจับพระจันทร์ดับกับอีเกิ้งดับ อืม แล้วก็แม่ของพระจันทร์ดับกับอีเกิ้งดับด้วย อ่า ขี้ข้านใหญ่ก็ตัดพ้อว่า อืม สงสัยมันออกมาจาก เอ่อ ล่อ มันออกมาจากท่อ อืม เขาเรียกอะไร ท่อส้วม ท่อส้วม อ่า เด็กก็กล่าวติโชติกล่าวติให้กับน้อง เอ่อ ให้กับ ให้กับนางผู้หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว บอกไม่มีความคิดไม่มีมันสมอง อ่า แล้วก็ติชม เอ่อ เขาเรียกอะไร ติด่า อ่า ต่อว่า อ่า ไอ้พวกจิ้งหรีดทั้งหลาย อ่า ว่าทำไมถึง <coughs> เอ่อ ว่าทำไมถึงชอบสร้างปัญหาให้กับครอบครัวเขานัก หาอยู่หากินให้กับครอบครัวเขานัก อืม ส่วนนางขี้ข้านใหญ่ก็บอกว่า คดีตัวเองท่วมหัวยังเอาตัวไม่รอดพะนะ อ่า อ่า ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะเลียนแบบเหมือนเธอนี่แหละ คดีเยอะแยะเลย ฉันก็จะเฉยแล้วมีสติแล้วก็ตั้งรับสู้ต่อไป ฟ้องมาแล้วก็ฟ้องกลับนางก็พูดเช่นนั้น แล้วนางก็ได้ต่อว่าอีกว่า อืม เป็นคนที่ไม่มีเขาเรียกอะไร เกิดมาจากรูส้วมแล้วไม่มีความคิดไม่มีคดีติดตัวท่วมหัวเยอะแยะ นางเนี่ยก็เลยปลอบใจ อืม ปลอบใจพ่อ เอ่อ ของนางและแม่ของนางไปว่า บ่เป็นหยังดอก ไม่เป็นอะไรหรอกให้อดทน ให้มีสติ อ่า มันก็เป็นแค่คดี เขาฟ้องเรามาเราก็ดูว่าคดีอะไร ตั้งรับตั้งอย่างมีสติแล้วเราก็สู้ อ่า สู้แล้วก็ฟ้องกลับไปก็แค่นั้น ไม่จำเป็นต้องทุรนทุรายหรือว่าตกออกตกใจอะไรเลย นางขี้ค้านก็ได้บอกกับพ่อกับแม่แบบนี้ไป พ่อกับแม่ก็เลย เอ่อ ส่วนพ่อก็เลยบอกว่า พ่อนี่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าพ่อเนี่ย เออ ได้สายเลือดมาจากนางขี้ค้านเยอะอยู่ แต่ส่วนแม่นี่เป็นคนกระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตกหน่อยก็เออจะมีปัญหาหลายวันอยู่ในการซีเรียสเครียด ที่พระจันทร์ดับแล้วก็อีเกิ้งดับ อืม จะถูกจับ รวมทั้งแม่ด้วย เอาไปเอามาก็เลย เออ ได้บอกไปว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก มันเป็นเรื่องปกติ เออ เพราะว่าขี้ข้านใหญ่ก็เป็นเรื่องปกติ มีคดีเยอะแยะ พวกมันน่ะมีคดีเยอะแยะ แต่มันนั่นแหละมาปั่นป่วนสร้างกระแสสร้างเงินสร้างทองกับพวกเรา หาเงินหาทองกับพวกเรา อืม ไม่เข้าใจเหมือนกันเลย อืม แล้วก็ฝากไปถึงไอ้พวกจิ้งหรีดทั้งหลายนะ ไอ้พวกที่พูดเราฟังไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้น ไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกข้านี่สะทกสะท้านได้นางขี้ค้าน ก็ได้ต่อว่าไอ้พวกสองจิ้งหรีดพันนะ อ่า สองจิ้งหรีด อ่า พวกแกนี่ก็ได้แต่วีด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 ไม่มีอะไรเลย มีแต่เห่าวอวอวอ อืม ก็มีแต่จะคดีใส่ทั้งที่ตัวเองก็คดีเยอะแยะ อืม นางขี้ค้านก็เลยต่อว่ากับสองจิ้งหรีดสองตัวนี้ สองจิ้งหรีดสองตัวนี้ นั่นก็ อืม ได้ยินแล้วคงสะดุ้ง อ้าว กูเป็นจิ้งหรีดตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่า กูเป็นจิ้งหรีด มึงว่ากูเห่าไปไม่มี เอ่อ เห่าไปไม่มีสาระใช่ไหม อ่า ไม่มีสาระแต่ก็ทำให้ผัวมึงบักเนรคุณเนี่ย ปวดจนขี้ไม่ออกเลยล่ะ สองจิ้งหรีดก็เลยกล่าวคุยกันแล้วก็เลยบอกว่า มันบอกเราไม่มีสาระแต่ผัวมันนี่ขี้ไม่ออกเลย ต้องหาเงินให้แต่ถนอกถนวย เออ เป็นกี่คดี เออ เกือบสิบคดี ตอนนี้ก็จนขี้ไม่ออกหัวจนงอกแล้ว เอ่อ จิ้งหรีด จิ้งหรีดไร้สาระ นี่ก็เป็นนิทานนะคะ นิทานที่เจ๊เปิ้ลสายฮามาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟัง เป็นนิทานสองจิ้งหรีด นางขี้ข้านใหญ่ติติสองจิ้งหรีด ว่าทำอะไรนางไม่ได้ ไม่มีเสียงไม่มี เอ่อ ความสามารถอะไรได้แต่ร้องไปวันๆหนึ่ง การร้องจิ้งหรีดก็ร้องไปวันๆหนึ่ง อ่า แต่สองจิ้งหรีดนี้ก็เลยทำให้ผัวของนางขี้ค้านนี้ ทุรนทุรายมีแต่คดอกคดีเต็มไปหมดเลย อ่า นางพูดอย่างไร มันก็มองไปเหมือนกับมันสอนให้เรารู้ว่านางพูดแบบนี้ มันเหมือนกับนางพูดให้กับตัวเองเลย คนมีคดีติดตัวเยอะพะนะ เออ พวกมันไม่รู้จักมียางอายหรอก ไม่รู้จักอายหรอก คดีมันเยอะแยะ มันก็มาเห่ามาหอนอยู่ได้ อืม ไอ้พวกเราไม่เคยมีคดีคดีติดตัวพะนะ คดีอะไรก็ไม่มี เราก็จะเริ่มเลียนแบบมันแล้วแหละ อ่า ทำเฉย นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อ่า อย่าได้ดูถูกสองจิ้งหรีดนี้เป็นอันขาด เพราะสองจิ้งหรีดนี้ อืม มีพลังและสามารถทำให้นางขี้ค้านแล้วก็ อ่า นายนีรคุณ บักนีรคุณนี้ขี้ไม่ออกหลายวันแล้ว อืม หลายวันหลายเดือนแล้วจนขี้ไม่ออกเลย แต่นางก็ได้ประมาทสองจิ้งหรีดไปแล้ว มันไม่ต่างอะไรเลยกับกระต่ายนะคะนะ อืม กับกระต่ายกับเต่าที่แข่งกันเดิน อ่า ส่วนกระต่ายก็ท้าเต่า เห็นเต่าเดินช้าก็เลย เอะ ก็เลยเออ ประมาทนอน นอนให้เต่าเดิน สุดท้ายเต่าก็ชนะ นางขี้ข้านใหญ่ก็จะคงเป็นเหมือนอี อีหลอก อืม เป็นเหมือนอีหลอกสองจิ้งหรีดดูถูกสองจิ้งหรีด อืม อ่า ว่าทำอะไรนางไม่ได้ แค่เสียงจิ้งหรีด แค่คนเกิดออกมาจากรูส้วม อ่า มันจะมาเก่งอะไรนักหนา ไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาหรอกนะจ๊ะ รู้จักคำว่านะจ๊ะไหมจ๊ะ อืม ไม่ให้ค่าหรอกนะจ๊ะ เพราะว่านะจ๊ะเนี่ย ตอนนี้ก็ถล่มทลายไปหมดแล้วนะจ๊ะ ฝากด้วยนะคะ อย่าได้เป็นเอา อย่าได้เป็นเยี่ยงอย่างนางขี้ค้านใหญ่นี้ คือเป็นนิทาน นางขี้ค้านใหญ่กับนายนิรคุณ อ่า ไม่น่าเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ คือประมาทแม้แม้กันดูถูกประมาทแม้กระทั่งจิ้งหรีด แต่ลืมนึกไปว่าจิ้งหรีดทำให้สอง อ่า ผัวเมียนี้หายใจแทบไม่ทันเลยค่ะ ต้องทำให้ต้องร้อนต้องรน เดินทางไปจากบ้านจากช่องไปร้องขอความทุกข์ อ่า ใครเป็นนิสัยแบบนี้มันไม่มีนะคะ นี่ก็เป็นนิทานที่เจ้เปิ้ลสายฮาเอามาเล่าสู่กันฟังเหมือนเคย ฟังแล้วก็เก็บเอาไป ตักเตือนตัวเองเป็นบทเรียนสอนใจนะคะ ว่าเราเกิดมาต้องรู้จักสร้างรู้จักทำแล้วอย่าจะไปดูถูกใคร มีแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว อ่า ปลูกมันได้แค่นี้อย่าไปดูถูกตัวเอง จงให้กำลังใจ ปลูกมันก็เป็นคนที่มีเงินเหมือนกัน หาเลี้ยงเป็ดก็เป็นคนที่มีเงินเหมือนกัน ไม่ต้องไปอวดไปโอ้ ใครไม่เห็นก็เรื่องของเขา เป็นส่วนของเราสิทธิ์ของเรา อ่า สวัสดีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเจ๊เปิ้ลตาชาติอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจ๊เปิ้ลสายฮาก็ บ๊ายบาย